สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Toyota Vigo Champ นะครับสำหรับคันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจอ Android ตรงรุ่น Built in นะครับ เป็นยังไงครับ นี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงนะครับ นี่ฮะเบาเสียงผ่าน control พวงมาลัยได้เลยนะครับ โอเค อันนี้เราเล่นแฟลชไดรฟ์อยู่นะครับ นี่ครับคำว่าจอ Android ตรงรุ่นมีคนถามกันเข้ามามากเลยนะครับ ว่าจอ Android คำว่าตรงรุ่นมันเป็นยังไงครับนา ตรงรุ่นก็คือมันจะมีกรอบวิทยุมาให้นะครับ พร้อมกับนี่ครับตัวของวิทยุหรือตัวเครื่องเล่นนะครับ มีตัวเครื่องเล่น Android พร้อมกรอบนะครับ มาเรียบร้อยแบบนี้เลย มาถึงก็สามารถถอดแล้วเสียบปลั๊กได้เลยนะครับ ตรงรุ่นก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ control พวงมาลัยนะครับ แบบนี้ฮะเชื่อมต่อกล้องถอยเดิมตัวรถได้เลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูกล้องถอยเดิมตัวรถฮะนี่ครับ แบบนี้นะฮะมีเส้นกะระยะให้ด้วยเรียบร้อยนะฮะตัดครับโอเคนะฮะให้ดูหน้าจอ home ครับ อันนี้เป็นหน้าจอแอปที่เราเปิดไว้เราสามารถที่จะปัดปิดได้นะครับอ่าโอเคนะฮะอันนี้เป็นหน้าจอหลักนะครับ หรือหน้าจอ home นั่นเองนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้รุ่นใหม่นะครับแรมสอง รอมสามสิบสองเวอร์ชันสิบนะฮะบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมในเน็ตถูกจังในเน็ตต้องดูนะฮะว่าเป็นแรมหนึ่งรอมสิบหกหรือเปล่านะฮะโอเคนะครับเราเห็นอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาแอปพลิเคชันนะครับนี่หน้าตาแอปเลยนะครับ ชื่นชอบอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งเสียงไทยได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สั่งเป็นเสียงภาษาไทยนะฮะใช้คำสั่งเสียงเลยนะครับ เชื่อมต่อสัญญาณ Hotspot นะครับ หรือสัญญาณ Wi-Fi บ้าน สัญญาณ Wi-Fi ที่ปล่อยจาก Pocket Wi-Fi ก็ได้นะครับ โอเค นี่ครับ ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะมีระบบสั่งเสียงด้วยนะฮะอนุญาตนะครับ อันนี้เพิ่งติดตั้งนะครับ ช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะฮะ ก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับ มีคลิปอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับ ให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมนะครับ ในส่วนของงานติดตั้งนะครับ แล้วก็ของประดับยนต์ออกใหม่นะครับ โอเคนะฮะเป็นระบบสั่งเสียงไปแล้วนะครับ ในส่วน YouTube นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ Map นะครับ Map โอเคนะฮะอันนี้ Play Store นะฮะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store มาเล่นกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น JOOX Spotify นะครับสำหรับนักฟังเพลงนะครับ หรือเป็นทีวีออนไลน์นะครับ แล้วก็ในส่วนของวิทยุออนไลน์ด้วยนะฮะ อันนี้เป็น Play Store นะครับ ออกไปฮะ ผมอยากจะดูแผนที่นะฮะ นี่ฮะแผนที่ลองดูนะฮะ ก็แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็มีวัดผาซ่อนแก้วนะครับ แล้วก็ที่ภูทับเบิกนะครับ โอเคนะฮะลองสั่งเสียงดูฮะกด วัดผาซ่อนแก้ว วัดผา ขออนุญาตอีกทีนะครับเสียงอาจจะเบาไปนะฮะขออนุญาตเร่งเสียงหน่อย วัดผาซ่อนแก้ว อันนี้เป็นวัดนะครับหรืออาจจะพิมพ์เอานะครับอันนี้ผมยังไม่ตั้งเป็นไทยนะสามารถตั้งไทยได้นะครับ ขออนุญาตพิมพ์ให้ดูแล้วกันนะครับสั่งเสียงมาหลายแอปละ ลองดูนะฮะ วัด นะครับเนี่ยขึ้นแล้ววัดผาซ่อนแก้ว แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแบ่งหน้าจอให้ดูนะฮะว่าสามารถเล่นได้สองแอปเป็นแบบไหน ผมจะให้ฝั่งหนึ่งเป็นแอป YouTube นะฮะกดไปฝั่งซ้ายมือเป็นแอป YouTube ฝั่งนี้จะสามารถเป็น Play Store ก็ได้เป็นแผนที่ก็ได้นะครับผมเลือกเป็นแผนที่แล้วกันนะครับแบบนี้เลย เนี่ยแบบนี้ให้เล่นสองแอปนะครับ ก็เหมาะสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ต้องการความสะดวกให้กับลูกหลานในการเดินทางในการใช้งานด้วยนะครับ ขออนุญาตเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะพอเราเข้าเกียร์ถอยนะครับฝั่งนี้จะตัดนะครับเป็นกล้องถอยนะฮะ อ่าพอเราตัดเกียร์ถอยออกไปนะครับกลับมาใช้งานเหมือนเดิมก็จะเป็นนี่ครับในส่วนของแผนที่นะครับก็คือฝั่งขวามือนะฮะจะแสดงผลของกล้องนะครับ อ่าถ้าเราเล่นสองแอปแล้วเราเบื่อสามารถกดกึ่งกลางหน้าจอปิดแอปที่ไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ผมปิดแผนที่ไปแล้วนะฮะให้เหลือแต่ YouTube อย่างเดียวนะครับ อ่า YouTube ลองเล่นดูได้ฮะ ลองเล่นสักแอปหนึ่งอ่าสัก คลิปหนึ่งครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับ Toyota นะครับ Vellfire ปีประมาณ
นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ
สองพันสิบสาม
ก็
นะครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ใช้ Toyota นะครับไม่ว่าจะเป็น Vigo นะครับ Fortuner นะฮะใช้บล็อกเดียวกันทั้งหมดนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับสำหรับการใช้งานนะครับหรือสเปคเครื่องนะครับหรือราคาของเครื่องราคาของเครื่องบางทีนะครับ อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละล็อตนะครับแล้วก็ในแต่ละปีด้วยนะฮะสำหรับ Android ที่ออกใหม่ๆนะครับมีราคาค่อนข้างสูงนะครับในสเปคที่ต่ำด้วยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ จอ Android นะครับมีด้วยกันมากมายหลากหลายยี่ห้อนะครับแล้วก็สเปคก็ ลดหลั่นกันไปตามงบประมาณนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ